อืม อืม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 
สวัสดีคุณครูโรงเรียนปากท่อพิทยาคมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงคู่มือการเยี่ยมบ้านออนไลน์นะคะของในเทอมที่
ได้ เออ อืม
1 2564 นี้นะคะ
ไม่เข้าเออ
ในการเยี่ยมบ้านออนไลน์ คุณครูทุกท่านจะมีโปรแกรมนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม LINE Facebook นะคะ
อืม
หรือโปรแกรมอื่นๆที่สามารถวิดีโอคอลนัดแนะกับผู้ปกครอง
อืม
หรือว่านักเรียนของครอบครัวของท่านได้นะคะ
อืม
โดยคุณครูนะคะจะต้องสอบถามตามแบบบันทึกการเยี่ยมบ้านออนไลน์นะคะ
อืม
คุณครูสามารถดาวน์โหลดเอกสารนะคะใต้คลิป YouTube นี้นะคะ
อืม
หรือว่าผ่าน QR code นี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวน้องขวัญจะเอาตัว
อ๋อ
ไดลิงก์ตัวนี้นะคะไปแปะใน
อืม อืม
ไลน์โรงเรียนนะคะแล้วก็แปะใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ
อืม ไม่เอาก็ไม่ได้ก็ไม่ได้กินเขาทานอะไร
ซึ่ง ในตัวลิงก์ตัวนี้นะคะจะประกอบด้วยเอกสาร 4 ชิ้นนะคะ
เราไม่เคยได้กิน อืม
อันดับแรกเลยก็จะเป็นคู่มือการเยี่ยมบ้านออนไลน์นะคะ
อืม อืมอืม
อันดับที่2ก็คือจะเป็นแบบบันทึกการเยี่ยมบ้านออนไลน์
อืม
แล้วก็อันดับที่3จะเป็น
อืม
ลิงก์การเข้ากรอก SDQ แบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็4 นะคะจะเป็นคำสั่งการเยี่ยมบ้านออนไลน์นะคะ
โอเค อืมอืมอืม
เรามาดูที่ขั้นตอนในการเยี่ยมบ้านออนไลน์ก่อนนะคะ
อืม
อันดับแรกเลยนะคะ ใน 4 ไฟล์นี้นะคะ
อืม
จะมีไฟล์หนึ่งนะคะ ที่เป็นลิงก์นะคะสำหรับ การกรอก Google Form นะคะ
อืม
โดยครั้งนี้นะคะเราจะกรอก SDQ เป็น
อืมอืมอืม
2แบบด้วยกันนะคะ จะมีแบบ ครูประเมินนักเรียนกับนักเรียนประเมินตนเองนะคะ ครูประเมินนักเรียนจะอยู่ในช่องที่1นะคะ
อืม อืม
แล้วก็นักเรียนประเมินตนเองจะอยู่ในช่องที่3นะคะ สำหรับครูประเมินตนเองครูประเมินนักเรียนนะคะ
เออจะได้ไม่ได้ไปทางไม่ดีอ่ะ
คุณครูมี
อ๋อ
2ท่านนะคะ เป็น
เออ
ครอบครัวกอไก่กับขอไข่นะคะในแต่ละห้องนะคะ
พูดก็ได้ อืม
ถ้าคุณครูประเมินเสร็จแล้วสามารถแจ้งขวัญเพื่อให้ขวัญคลิกเข้าไปในระบบนะคะ
อืม อืมอืม อืม
เพื่อเชื่อมต่อ
อืม
คำตอบของ Google Form นะคะ
อ่าอ่า
ที่เป็น Excel เพื่อเชื่อมไปยัง Word ได้เลยนะคะ
อืม
ก็จะมี Word พร้อมปริ้นให้สำหรับคุณครูนะคะ
ได้ ก็ไปนี่ไปถึงจุดไหนอะตัวเอง
ในส่วน ช่องที่3 นะคะก็จะเป็นลิงก์
ถึงจะส่งของได้
Google Form นะคะ
ครับ
ที่นักเรียนจะต้องประเมินตนเองนะคะ ในส่วนของช่องที่3นี้นะคะ
อ๋อ
ยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าคุณครู
เออเออ เออ
คัดลอกนะคะ แล้วเอาไปวางใน
อ๋อ
User นะคะ
เขียนชื่อเข้าไป
กด Enter นะคะ
อื ม
หน้าตาของแบบฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อืมอืมอืม
ก็ให้กรอกชื่อนามสกุลของเด็กนะคะ พร้อมระบุคำนำหน้านะคะ
อืม
ชั้นของเด็กนะคะ ในแต่ละม.นะคะ
อืม
ก็จะเป็นให้เลือกชั้นไม่เหมือนกัน
อืม
เลขบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนนะคะ
อ๋อ
เลขที่ของนักเรียนนะคะวันเดือนปีเกิดของนักเรียน
อืมอืม
อายุ แล้วก็เพศนะคะ
อืม
ถ้าคลิกข้อความถัดไปก็จะเป็นการประเมินข้อของ SDQ นะคะ
มันก็เหมือนเป็นหวัดนะเด็กนะ ผู้เรา
เมื่อกรอกลิงก์ในระบบเสร็จนะคะ
อ่า
จะสังเกตว่ามันจะมีช่องที่ 3 กับช่องที่
อืม
4 นะคะ ที่อยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ
อืม
ตัวไดลิงก์ตัวนี้นะคะ เมื่อแจ้งขวัญเสร็จ
อืม
ว่า มีการประเมินเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อืม
ขวัญก็จะทำการเชื่อมกับไดตัวนี้นะคะ
ที่ท้อง
ซึ่งไดตัวนี้เนี่ยจะปรากฏผลเป็นตัว
อ๋อ
Word นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ
อืม อืมอืม
อันนี้เป็นการทดสอบระบบนะคะ
อืม อืมอืม
ก็จะได้หน้าตาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ
ใช่
มีอยู่2หน้าด้วยกันนะคะ
อืม อืม
แบบนี้นะคะ
อืม
ซึ่งครั้งนี้จะเป็นให้ครูพ่อครูแม่เป็นผู้ลงชื่อนะคะ รวมถึง
อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นการกรอก Google Form แบบเด็กประเมินตนเองก็จะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม อืม
เรามาที่แบบบันทึกการเยี่ยมบ้านบ้างนะคะแบบบันทึกการเยี่ยมบ้านหน้าปกนะคะ
เออเออ เออ
ก็จะให้ระบุข้อมูล
อืม
ตามนี้เลยนะคะ ระบุนักเรียนทั้งหมดนะคะ
คือคุยได้ก็แสดงว่ามันไม่ใช่อาการหนัก
ของครอบครัวของครอบครัวกอไก่หรือว่าขอไข่ของท่านนะคะ
หนาสาหัสมันยังพอออกมาได้
ระบุแยกเป็นหญิงชายชัดเจนนะคะ
อืม
ในหน้าที่2 ก็จะให้ระบุนะคะ
อืม
เป็นการติดภาพนักเรียนนะคะ ในครอบครัวของท่านนะคะระบุชื่
อ๋อเพราะเป็นโรงพยาบาลสนามอะ
อเล่น เลขที่ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ
โรงพยาบาล แล้วอ๋อ
ให้ชัดเจนนะคะ
ฮอสปิเทล
บันทึกข้อความนะคะ
อืม
บันทึกข้อความอันนี้ทำเหมือนเทอมที่แล้วเลยนะคะ
อืม อืม
ต่อมานะคะจะเป็นแบบบันทึกการเยี่ยมบ้านออนไลน์นะคะ
อืม
ก็จะมีวันเดือนปีที่เราเยี่ยมบ้านนะคะ เวลาชื่อสกุลของนักเรียนชื่อบิดามารดา
หมายถึงบ้านผู้ชายนะ
แล้วก็ชื่อผู้ปกครองที่เกี่ยวข้องนะคะ
เออ
อันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยก็คือผู้ปกครองที่ให้ข้อมูลนะคะ
อ๋อด้วยอ๋อ
ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนนะคะ ในตอนที่เราวิดีโอคอลอยู่นั่นเองนะคะ
อืม
ในไฟล์นี้ถ้าเราดูในไดรฟ์นะคะ
อืม เออ ดีนะ
มันก็อาจจะมีการเคลื่อนนิดนึงเนาะ
ดีค่ะอืม
ถ้าสมมติว่าคุณครูอยากจะบันทึกนะคะ
อืม
ก็สามารถกดบันทึกได้ที่ตัวไฟล์ แล้วก็กดดาวน์โหลด
อืมอืม
แล้วก็กด Microsoft Word นะคะ ตัวหนังสือก็จะไม่เคลื่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้ระบุชัดเจนนะคะว่าในแต่ละข้อเด็กมีสภาพ
อืมใช่ปีนี้ก็ จะได้ระวัง ตัวคนที่วิ่ง
แวดล้อมที่อยู่อาศัยเป็นอย่างไร ลักษณะสิ่งแวดล้อม
อืม
สัมพันธภาพในครอบครัวเป็นอย่างไรความเอาใจใส่ของครอบครัวเป็นอย่างไรนะคะ
เขาได้ เขาได้ไม่เป็นไรนะ อืมอืมอืม
นักเรียนมีการหารายได้พิเศษระหว่างเรียนหรือไม่นะคะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าผู้ปกครองมีข้อเสนอแนะก็สามารถใส่ลงในนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ มันก็
ต่อมานะคะก็จะเป็นรูปที่1นะคะ
ใช่
ซึ่ง คุณพ่อคุณแม่รบกวนแคปหน้าจอที่มีรูป
อืมอืม ตัวเองเขาได้มาอยู่ไม่ได้มา
หน้าของคุณพ่อคุณแม่ มีรูปของผู้ปกครองแล้วก็รูปของนักเรียนนะคะ
เออ อยู่ไกลๆก็
ในโปรแกรมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม
เออ
LINE
อืม
Facebook นะคะ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆนะคะ
อุ้ยอุ้ยไม่ต้องเผื่อได้ไหม
รูปภาพถ่ายบริเวณหน้าบ้านนักเรียน
เออเพราะว่ายังความเสี่ยงยังไม่สูง
อันนี้อาจจะต้องรบกวนนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองนิดนึงนะคะ ในการ
อ่าอ่า
ถ่ายรูปหน้าบ้านนักเรียนมานะคะ
อืม
ซึ่งอาจจะถ่ายให้เห็นในตัวบริเวณหลังคานะคะ แล้วก็มีนักเรียนนะคะ
อืม
หรือว่าผู้ปกครองยืนอยู่
อืม
นะคะ เพื่อรับรองว่า
อืม
ภาพถ่ายนี้เป็นของนักเรียนท่านใดนะคะ
อืม อืมอืม
และนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของ SDQ
เออไม่มีใครอยู่เลยอะ
นะคะ รอบนี้จะมี SDQ 2 แบบนะคะ
ดูดิ
SDQ แบบที่1 ก็คือครูประเมินนักเรียน
เออเออมีคนคิดถึงนะ
SDQ แบบที่ 2 ก็คือนักเรียนประเมินตนเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเลยนะคะ
สาร อืมตัวเองไปตัวเองไปมันก็ดีใจ เออ อืม
ถ้าคุณครูท่านไหน
คิดถึง
ไม่เข้าใจหรือว่างงตรงไหนนะคะสามารถติดต่อน้องขวัญได้ทั้ง
อืมอืมอืม ทำไงได้ล่ะเออ
ผ่าน LINE หรือว่าผ่านเบอร์โทรนะคะ ได้หมดเลยนะคะ
อืม
ตัวคู่มือนะคะจะบอกไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
เอออยู่รอด้วยอยู่รอด้วย
ตัวไดร์นี้ก็เราสามารถ Copy นะคะตัวไดร์ในช่องที่
อืม
3 กับช่องที่ 4 เนี่ยนะคะเราสามารถ
อืมอืมอืม ตัวเองก็ไปเลี้ยงข้าวข้าวไปส่งที่
Copy แล้วก็เตรียมพร้อมปริ้นได้เลยนะคะถ้าสมมุติว่ากรอกใน Google Form เสร็จเรียบร้อย
เออ
แล้วก็แจ้งกับน้องขวัญแล้วน้องขวัญคลิกในระบบ
คน
มันก็จะมีผลขึ้นเป็นบท
อ๋อถ้าเขาไม่สั่งจะไม่ให้ไป
แยกเป็นรายบุคคลของนักเรียนแต่ละคนให้เลยนะคะ โดยกำหนดส่งนะคะส่ง
อืม อืม
ภายในวันที่ 15 กันยายนนะคะ
อืม เออนะ
มีเวลาให้ 3 เดือนนะคะคุณครู
กินของเขามันก็เบื่อนะเวลาเนี้ย
ไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่ามีเวลาให้ถึง 3 เดือนด้วยกันนะคะ ส่งที่
อืม
ห้องแนะแนวนะคะ
อืม
ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ
ของคน
ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ